หนูดีมาแล้วจ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะป้าอาร์ตกับขุนเขาเนี่ยก็จะพาทุกคนนะมาสำรวจนะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้นะ เนี่ยเป็นบ้านที่ไม่มีคนอยู่มาหลายปีแล้วน่าจะ10 ปีขึ้นไปอ่ะ อยู่ติดกับบ้านของคุณปู่ของขุนเขานะนี่ แต่ว่าตรงนี้เราใช้เป็นที่ตากผ้าของโรงแรมนะเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง แต่ว่าในตัวบ้านเนี่ย มันไม่มีคนอยู่เลย ขุนเขา มันไม่มีคนอยู่เลยรู้เปล่าเนี่ยหลังเนี้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปสำรวจกันเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย เราได้ยินเสียง อะไรก็ไม่รู้ ได้ยินตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เฮ้ย
กุกกิ๊กกุกกักกุกกัก
กุกกักกุกกิกกุกกัก
ใช่
เฮ้ยเสียงอะไรคุณ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกัน
แล้วเป็นแล้ว
ป่ะ เข้าไปดูนะเนี่ย เห็นไหมไม่เคยมีคนเข้ามาเลย จะคล้องประตูไว้แบบเนี้ยนี่ นะดูสภาพเห็นไหมครับ ดู กระจกดูไม้สิไม้นี่เก่ามากเลยนะดูสิ
เฮ้ยป๊าแบบนี้ได้ยินเสียง
เดิมเฮ้ยอะไร
ได้ยินเสียง
เสียงอะไร
ไหนรีบเปิดเข้าไปดู
เฮ้ย
คุณเขาได้ยินไหม
เอาจริงอ่ะเข้าไปจริงอ่ะ เฮ้ย
แล้ว
ไปแล้วนะมาทุกคน นี่นะทุกคน เนี่ยมัน โหดูดิ จะมีตุ๊กแกอยู่หรือเปล่าเนี่ย โหเก่ามากเลยอ่ะดูสิ มันจะต้องเป็นของเจ้าของบ้านหลังเก่าแน่ๆเลยมีที่เขา ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว เอ๊ะ
เฮ้ยได้ยินอีกไหม
ได้ยิน ไหม
ได้ยินได้ยินคุณเขา
ได้ยินกุกกักกุกกักอยู่อ่ะไหน ดู ตรงนี้มีไหมเหมือนมันมาจากตรงนี้อะคุณเขา ไม่มีนะยังไม่มีเฮ้ย เอ้า
เฮ้ย เหมียว
เจ้าเหมียว
เฮ้ยมันแมวใครป๊าป๊า
เอาวิ่งหนีอีก ทำไมไม่มีแมวอยู่ในนี้อ่ะ
หรือว่าแมวหลงทางมา
อาจจะเป็นแมวหลงทางมาเอาไงอ่ะ
เราต้องพาแมวกลับไปเจ้าของเขานะเนี่ย
เอาไงดีขุนเขาเอาไงดี
ใช่ไหม
เอายังไงดี
มีสีอะไรบ้างคุณเขา
นี่ไงทุกคนนี่ไงโอ้ยมันอยู่นี่เองเหมียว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 
โอ้นึกว่าเสียงอะไร
โอ้เมื่อคืนได้ยินทั้งคืนเลยเนี่ยเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย เหมียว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  อาจจะเป็นแมวหลงทางก็ได้นะทุกคนดูสิ นะ
อ๋อมันออกไม่ได้หรือเปล่า
สงสัยอ่ะ แต่ว่าข้างบนก็มีนะมันมีไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าเราไปดูกันดีกว่า
ไม่ดูแล้ว
เผื่อมันจะมีมันเผื่อ
ไม่ดูแล้วเผื่อบันไดมันในนี่
มันจะมีแมวอีก
ไม่เผื่อบันไดมันพังนะป๊าเผื่อบันไดพัง
อะไรนะ ไม่พังเราดูแล้วป๊าดูแล้วเดี๋ยวค่อยๆย่องขึ้นไปถ้าเกิดว่ามันมีแมวอีกตัวนึงอ่ะเราก็สงสารมันไง
ป๊า เราต้องรีบเอาแมวไปคืนเจ้าของเขาหรือเปล่า
ถ้าเราช่วยเราก็ต้องช่วยให้หมดนะมามี อย่าห้ามป๊าเลย
ไป
ดูดิดูดิ โอ้โหอยากย่ายดูดิ โอ้โห
ป๊าคิดว่าเป็นการแมงมุม
อะไรนะ เฮ้ยแมงมุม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  ภูเขาแมงมุม เจอแมงมุมน้อย นี่ไง ตัวนี้หรือเปล่าที่มันกัดขุนเขาแล้วขุนเขากลายเป็นสไปเดอร์แมนน่ะใช่เปล่า ใช่ เดี๋ยวป๊าจะขึ้นไปดูก่อน มันอิดอัดอิดอัดไหมอ่ะดูดิโอ้ยเฮ้ย ข้างบนเหมือน จะมีคนเคยอยู่ที่นี่เลยนะหมามี ดูสิอุ้ยเสียวบันไดมากเลยอ่ะ วันนี้ป้าอาร์ตเสียวบันไดมากเลย ตรงนี้มีอยู่2ห้องนะทุกคน น้องๆดูสิตรงนี้มี2ห้อง เปิดประตูดูห้อง มีอะไรไหมห้องนี้ มีแมวไหม ไม่มีแมวทุกคนไม่มีแมว ไม่มีแมว เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงอยู่เลยแบบนี้นี่เมียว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 เนี่ย โอ้โหพื้นก็ไม่รู้จะ รับน้ำหนักเราหรือว่าจะทะลุลงไปตรงไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน เนี่ยน้องๆดู เฮ้ย มีที่นอนด้วยอ่ะ แสดงว่ามันต้องมีคนเคยอยู่ที่นี่เลย ต้องมีคนเคยอยู่ที่นี่แน่ๆดูสิ นี่ ไม่มีแมว เดี๋ยวเราลงดีกว่า บันไดมันดูน่ากลัวนะเนี่ยน้องๆดูสิ เฮ้ยชันมากเลย เห็นแมวเจ้าเหมียวเห็นไหมยังเห็นเจ้าเหมียวอยู่ไหม
เห็นป๊า
ไหน คุณไม่ขึ้นไปหรอก บันไดมันไม่ค่อยแข็งแรง จริงจริงใช่เราต้องรีบไปช่วยแมวก่อนขุนเขา
ภารกิจเราไปช่วยแมว
ไปช่วยแมว ช่วยแมว มาเมียวเมียวเมียวอันนี้ไงเจอแล้วเจ้าเหมียวเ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 มียว เมียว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  ทำยังไงดีอะมันไม่ยอมให้เราจับอะทุกคนดูสิ เมียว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  เมียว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  เมียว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  อ๋อมันร้องอยู่นะเนี่ยมันอาจจะแบบ อยากให้เราช่วยอยู่แต่ว่ามันก็กลัวเราอ่ะ
ขุนเขาป้าป้าหายไปนานแล้วใช่ไหมครับยังไม่ออกมาเลยอ่ะ
มามี
ไม่รู้ว่าจะเอาจับเหมียวได้หรือเปล่าใช่ไหม เอ้า ป้าป้าอุ้ยป้ามันมาแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยกว่าจะมันจะยอมให้อุ้มดูสิ เนี่ยดูโอ้ยดูเมียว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 
สงสัยมันหนีออกจากบ้านมาเนี่ยสงสัยจะหิวมากเลยป้า
เมียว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 
ใช่ใช่งี้เราต้องรีบเอาไปคืนเจ้าของเขาเนี่ยไปตามหาเจ้าของเขาว่าอยู่แถวไหนเนี่ย
ไป
ไปคุณเขาไปตามหาเจ้าของเขาเหมียวเหมียว
ดูมันไม่ยอมให้มันไม่ยอม
มันหิวมันหิว
อันนั้นไงไก่ไก่ไก่
ไก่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 นี่เรามีไก่ให้มันด้วยใช่ไหมคุณเขาเมียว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 เอา
ไก่ก็ไม่ไก่แล้ว
เมียวเมียวเมียว
เอ้ายังไงย่ามาพอดีเลยนี่ไง
แม่มาพอดีเลยถามแม่ดีกว่าว่าแมวใครเนี่ย
แม่แมวมันหลงเข้ามาในบ้านนี่
หลงอะไรแมวแม่
เฮ้ย
แมวแม่
แมวแม่ เฮ้ย
มาลูกมา
ไม่ใช่แมวหลง
ทองดีลูกมา
ทองดี
เอ้าไม่ใช่แมวหลง
โอ้ยแมวทองดี
นึกว่าแมวที่ไหน
ทองดีไปไหนมาลูก อ้าวนี่หิวไหมลูกหิวไหม
สรุปก็คือแมวแม่
โอ้เอ้ยแมวแม่นี่เองทองดี
เขาแมวคุณย่าลูก ไปส่งทองดีส่งทองดี
เมียวเมียวเมียว
เอาป๊าป้อนไก่มันด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ โอ้เอ้ย
นึกว่าแมว
ทองดี
กิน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  ทองดีโอ้โห มีคนให้อาหารทองดีไปหมดกินอิ่มแล้วอ่ะป้า
เดี๋ยวให้ขุนเขาป้อนลองดู
เอาเขาป้อนเหมียว เขาป้อนเหมียวหน่อยเร็ว
เรียกด้วยเรียกด้วยขุนเขา
ทองดีทำไมชิ้นใหญ่จังเลยกินได้หรือเปล่า
ได้เห็นไหม
อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
สรุปเป็นแมวย่า เสร็จสิ้นภารกิจของเราที่ตามหาแมวส่งคืนเจ้าของบ้านใช่ไหม
ใช่ ดังนั้นคลิปนี้พวกเราก็ไปกันก่อนนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็กดติดตามช่อง Nudee TV ตรงนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะน้องๆบ๊ายบาย
เมียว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